สวัสดีค่ะ รักแท้ของจอยทุกคนค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตาม มากดไลค์ มาคอมเมนต์ มาแชร์ คือขอบคุณมากที่ให้เกียรติเข้ามาในช่องของจอยนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาให้กำลังใจเพื่อนๆ เพื่อนๆคะรู้ไหมว่าตัวเองเก่งมากมายแค่ไหน จิตใจดี เชื่อในเรื่องของบาปบุญคุณโทษจงเชื่อต่อไปทำสิ่งใดได้สิ่งนั้นมันจริงแน่นอน กุศลกรรมอันดีที่เคยทำมา แม้ว่าจะผ่านการเหน็ดเหนื่อย เหนื่อยเนาะ คือมันเป็นเรื่องปกติของชีวิตไหมคะ ที่ว่ามันก็ต้องเหนื่อยเป็นธรรมดา ด้วยความที่เราก็เป็นเลือดนักสู้ด้วยสิ ยอมแพ้ให้กับอะไรง่ายๆซะที่ไหนล่ะ บางครั้งเราก็เหมือนเราก็อยากจะเอาชนะ บางทีก็ไม่เชิงอยากจะเอาชนะหรอก แต่ว่าอยากจะสั่งสอน ให้ได้รับรู้ซะมั่งว่าอย่าทำแบบนี้กับคนอื่นนะ มีใครมีพลังงานที่มีความคิดความรู้สึกแบบนี้บ้างคะ เพื่อนๆทุกคนน่ะ ที่เข้ามาติดตามจอย จอยเชื่อมั่นว่า ทุกคนเนาะผ่านกระบวนการชีวิต ผ่านการเดินทางของชีวิตในทุกรูปแบบหลายรูปแบบมาแล้ว ดูคนออกบอกคนได้ใช้คนเป็น บางคนคือหลายคนแหละอะเชื่อว่าทุกคนเลยแหละรักและเห็นคุณค่าในตัวเอง เชื่อมั่นในคุณงามความดีของตัวเอง เชื่อมั่นในความเก่งความฉลาดของตัวเอง แต่ก็มีเนาะบางครั้งที่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราทำดีที่สุดแล้ว แต่ทำไมเราแบบว่ามันได้สิ่งที่แบบเนาะมันก็โอเคบ้างไม่โอเคบ้างจะว่ามันเป็นเรื่องปกติของชีวิตนะคะ เราก็มีเบื่อบ้างแหละ เราก็อยากจะออกเดินทาง อยากจะไปแบบค้นหาค้นพบสิ่งใหม่ๆ อยากจะไปมีประสบการณ์ใหม่ๆ อยู่ตรงนี้รู้สึกจำเจเหลือเกิน อยู่ตรงนี้รู้สึกมองออกแล้วทะลุแล้วอะไรเงี้ย หรือไม่ก็แบบเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายความสัจธรรมโลกธรรมแปด ติฉินนินทาว่าร้าย ใส่ร้ายป้ายสี เอาดีเข้าตัวเอาชั่วเข้าคนอื่น คือมันเป็นเรื่องปกติของผู้คนทั่วๆไปอะค่ะ แต่เพื่อนๆของจอยเนี่ย จอยเชื่อมั่นว่าตื่นรู้แล้ว คือรู้ในจิตในใจในกายของตน คือบางคนไม่อยากจะยุ่งกับคนอื่น ปลีกวิเวก ไม่ค่อยวุ่นวายกับใคร บางคนเขาก็ดูเหมือนแบบคนเขาไม่ค่อยกล้าเข้าหาเรา เขาดูเหมือนว่าเราจะมั่นใจ เราก็มั่นใจแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเอาชีวิตเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะสำหรับบางคนที่แบบว่าตอนนี้ฉันก็ no สน no care ฉันก็อยู่คนเดียว หรือไม่ฉันก็มีเพื่อนน้อย เพราะว่าก็สู้มาเยอะเนาะ